ต้องลองเนาะ
ลองเบิ่ง
แต่ว่าพระ
โอ้เอาเอาลวกกินกับแก้วก็สิได้เด้เนาะน้องนะ
แม่หนึ่งน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะนะหน่วยใหญ่ๆป้าพี่ไอ้ไปคำเลย
ป๊าดหลายครับพี่น้อง เอ้เอาขึ้นมาพี่น้องมึงดู
เดี๋ยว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  เอาหอยจูบก็มี
ป๊า ดพูดนะพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ ป้า
สวัสดีครับวันนี้ก็ เจ้าก้อย งุมหอย
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกคนนะจ้า
เบิ่งมาเบิ่งสาวก้อยงุมหอยข้าวเดียวครับ
นี่
โอ้ยเบิ่ง
หอยขมหรือว่าหอยจูรูป
มีหอยอันนี้นำเด้อพี่น้องนี่ ไอ้หอยอันนี้ครับนี่ ที่กระเจ้าไปผัด
คือหอยกับกีแต่ว่าบ่แม่นหอยกับกี หอยขมหรือว่าหอยจูบนะจ๊ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งป่าผักบุ้ง
ครับ ผักบุ้งกะงาม โอ้ยนะครับ
เดี๋ยวงมหอยแล้วก็สิเก็บอยู่จ้ะเก็บไว้กินเมื่อใบพัด
มีบ่
มี หน่วยใหญ่พร้อม อ้วนดีพร้อม
หากินครับ
งมเอาน้ำต้ม
นี่แหละครับ ก็ ชีวิตสาวก้อย
โอ้ยโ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 ย
ชีวิตสาวก้อยครับหากิน
เล่นน้ำไปพร้อม
เตรียมตัวกินยาเลยแมลง
เข้าบ่ได้ ป่าผักบุ้ง
ผักบุ้งกะงามครับพี่น้องโอ้
ชุบ
ก็ก้อยเด้อ น้องเดี๋ยวก้อยมาเก็บห้อง
จ้าเดี๋ยวเก็บเอาอยู่ ตาสะอ่อนค่ะผักบุ้งก็ได้ ปะถอยไปทางหลัง ป่าผักบุ้งมันปั่น
โอ้ยพี่อาเหยียบหอยอยู่พี่น้องโอ้ย ไปครับ เดี๋ยว ผมกับงมใส่สาวก้อยจังไรก่อนเนาะครับเนาะ ได้ได้ปะ
โอ้
โอ้หนาน้อยบักแง่พี่น้อง
อ้วนขนาด มือก็มีแต่ขี้ตุ่มเล็บก็ได้ มีขี้ตุ่มบนหูดังเนาะ
อืม
ขั้นดัง
นี่ครับ
นี่
โอ้อันขาวเดียวพี่น้อง
อัปเดตผลงานของเรามีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เดี๋ยว ผมก็ตีตายพี่น้องเบื้องตอนงมนี่บ่โดนหรอกครับผมก็ติไปแกงสู้พี่น้องกินเอา
ไปกินแกงหอย
ไปกินแกงหอยน้ำผมเด้อพี่น้อง
โอ้ ใบผักอีเลิศอยู่ในสวนงามขนาดนั้น
อืม ใบต่อฟ้ามือเลยพี่น้องผักอีเลือดมันเตือกน้ำไม่ฝนไม่
โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือไออีก อู้
โอ้นะ งามครับ
เต็มเปี้ย
โอ้นะยิกกับพวกเขา
เดี๋ยวก็เอาไปแช่ไว้จะคืน
ต้องแซ่ก่อนเนาะ
ค่อยแก่ จ้าแช่ให้มัน
อันนี้
แช่มันคายขี้
น้อง อันนี้น้องงุ้มในดินหรือว่าน้องรูปเอาน้ำหนามัน
งมในขี้ตุ่ม
ที่ตัวมันอ้วนก่อนเนาะ
จ้า หอย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้าวหอย
เพิ่นน่ะลืมเอากะละมังไอ้ คู่กายเพิ่นมา กะละมังมัดเอวนะครับ
กระมัง
มันลอยน้ำได้
นี่มันบนลอยน้ำ
อันนี้พอลอยน้ำก็เลยใส่สาวก้อยเลยเอ้ามาถือให้
เอาถือให้แน่
สาวก้อยก็เลยได้งุมมือเดียวครับมันเลยนั้น
มันจัง มันก็เลยซา
ได้หน่อยหน่อย
โอ้หอยลาย มีหอยลายพี่น้อง นี่มันจะเป็นลายลายสีเขียวๆ
อันนี้ แซ่บกว่าบ่เนาะ
แซ่บ แต่ว่ามันอยากหน่วยน้อยหอยลายมันบ่มีหน่วยใหญ่จ้ะ ก้อยมากินหน่วยน้อยๆมันเวลาแก่มันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง แต่พงเพิ่นมากินหน่วยใหญ่
ของผมมันมันน้อยมันมันกินน้ำอิ่มเลยพี่น้อง <laughs> คือว่าจังหวัด กันน้องหอยน้อยใหญ่เนาะครับจูบบาทเดียวมันก็ได้เข้า แต่นั่นบัดนี้เพราะมันหน่วยหน่วยหน่วยมันจูบหลายหน่วยเพื่อที่ได้ค้ำเข่านะพี่น้องผมเลยบ่นั่นปานใด
แซ่บได้หอยลายนะ
มีปะ
ตั้งแต่หอยลาย อันนี้ก็น้อยโพดก็กะสิปล่อยไปเนาะ
อะไรก็
เอาพอดี กิน โอ้ยหอยลาย
กะทิมอมแมมเนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> เอาครับ
มามาจ้ามาอ้าย
โอ้ยเพี่ย เต็มไม่เลย เหลือเอาเด้อโอ้ยน้องหอยลายอยู่ใกล้ๆมือนะ
นี่แต่หอยลายไอ้เอ้ย
บ่เอา
นี่เลยแม่น เดี๋ยวน้องเลือกเอาหน่วยใหญ่มัน
ผม ผมน่ะอยากกินหลายมื้อแล้วครับผมจมผมจมกับสาวก้อย
นี่ละใหญ่แล้วหอยลายนะจ๊ะ
ผมจมกับสาวก้อยหลายมื้อแล้วว่าอยาก กินเอาน้องน้องจับกระจังในอ้ายแน่หนู อึ๊บอึ๊บนี่หอยหน่วยนี่พี่น้องโอ้ย ตายฮะ
หอยตาย
กำลังดีใจโอ้ยตาย
บ่ หอยตาย
เอากลับวันนี้ผมกติงุ้มซอยสาวก้อยเนาะครับอันนี้กะ
เต็มกำมือ
ตะเวนเริ่มตกดินแล้วเบิ่งฟ้าครับ มืดตึ๊บเดี๋ยวเฝ้างุ้มซอยสาวก้อย พี่น้อง ไอ้ หอยจูบกะพอแล้วครับหลายเติบแล้วบัดนี้ผมกะไอ้สาวก้อยหาหอยเอียงก็น้อง
บ่รู้
หัวหัวจักโบ นี่โอ้ยเบิ่งพี่น้องหลาย
อันนี้หอยกับกี
หลายบ่สาวก้อย กำลังอันนั้นครับ
เพิ่งลงมา
เบิ่งดูครับพี่น้องป่ะ สาวก้อยว่าจะไปผัด
โอ้พี่
ผัดน้ำมันหอยป่ะน้อง
แม่
เออซ้ำนี่เนาะ ค่อยๆหาไปดู
พัดใส่พัดโอ้พี่
มือใหญ่ปะนี่ซ้ำนี่เนาะไอ้ที่ขายอยู่น้ำตลาดแม่นบ่น้อง บ่แน่ใจเนาะ
บ่บ่รู้ แต่มันคือหอยกับกีแต่มันบ่แม่นหอยกับกี มันสิเป็นลายๆ
อืมสาวก้อยว่าเพิ่นจะเอาไปผัดสู่ผมกินครับ
ผัดกะเพรา นี่
ผัดน้ำมันหอย
อันนี้น่ะ น่าจะเป็นหอยกับกีนั่นน่ะนี่ตัวนี้
เนาะ
ยังเป็นๆอยู่เด้อ โอ้หลาย
หลาย
พี่อันนี้หอยกับกี
หลายบ่ เอาเอาน้องเอาไปผัด
เอาเบิดเลย
โอ้มื้อนี้ได้เมนูหลายขนาดพี่น้อง
นี่ ป้าหน่วยบักใหญ่ป้าหอยกับกีหลายหลาย
เอาไปพัดไปพัด
มัน มันซักกี่ดีอ๋อเป็นกำเลยเอาถือกระดัง ถือกระด้งขึง
<laughs>
ป้าพี่
จุ่มเดียวบ่
จุ่มเดียวเลย ไปพัด พัดกะเพราอู้ มันบอกไง
มีหอยจูบบ่น้อง
บ่รู้
<laughs>
ป้าพี่ ซักกี่ดีเลย
ใครจะมาเบิ่งของไอ้บ่อนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นของไอ้สวนปาล์มครับพี่น้อง
ป้าหลายอีหลีหลายอีหลี
ป้าสาวก้อยเอาอยู่หม่องเดียวเลยบ่
แม่น
น้องนะ
นั่งเอามงเดียวเลย ได้เธอละสามสี่
พี่น้องหน่วยบักไงเมาไปกินเด้อครับเอาไปวัด
ไปพัดไปพัด
โอ้ยเห็นน้อยแล้วก็
อ้วนอ้วนน้องว่าอ้วน
อันนี้นะเราต้องแช่น้ำไว้บ่น้องหรือว่าเราผัดเลย
ต้องแช่เนาะ
ต้องแช่ไว้จะขามขึ้นเนาะ
แม่นเพราะว่ามันอยู่ในตุ่มยามันเป็นขี้ดินนี่ป้ามีตัวหน่อยอ้วนๆน้อยแต่แน่นในเลยนี่กว่าว่า
อืม
อ้วน
ไอ้ก็เหยียบอยู่นี่เอาไอ้ตาก้อยงุ้มเนาะครับเนาะ
พัดกะเพราอู้พี่ไอ้เป็นกำเลย
โอ้บุญนะ
ขึ้นมาเทละสองสามสี่ ป้าพี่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  โอ้ย
ป้า หน่วยตายบ่
โอ้ ย บ่ตายบ่ตาย
เบิ่งดูล่ะ <laughs> ป้าพี่น้องมาไปกินนะครับ
โอ้
คักคักคัก <laughs> สาวก้อยอยู่หัวเลยยิ้มเลยมันสาวก้อยถึกใจเพิ่น
ป้าพี่ ป้า
เออบ่ทันได้ขยับไปได้อยู่ได้พี่น้องนี่นะ
เมียนพี่
โอ้ยไปพัดน้อง
โอ้พี่เป็นกำ
น้อง เบิ่งดูบ่ทันได้ไปใส่อยู่พี่น้องอยู่หม้องเก่าอยู่เลยครับ
ยังนั่งอยู่วงเก่าอยู่เดี๋ยวนี้ยังไม่ไปใส่
เอาเอายกไม้พี่น้องมึงดูน้อง พี่น้องมาไปกินนะครับปุ่นนะ
มากกว่าเดี๋ยวนี้
ข้าวเดียวครับมาไอ้ที่ถือให้เจ้าของงุ้มสอง
ยังนั่งอยู่วงเก่าอยู่
นั่งอยู่หม้องเก่าอยู่ครับ
ก็ยังไม่ได้ไปใส่
โอ้ยเนาะ
ขึ้นมาเป็นกำเป็นกำเลยเด้
เอายกไม้พี่น้องมึงดูเป็นกำเป็นกำพูนนะพี่น้อง โอ้ยหลายครับ
กำมือน้อยเลยนี่มันยังกำขึ้นมาหมด
สาวก้อยยิ้มเลยครับมาพอบวกมัน
หอยหยังเนาะพี่น้องเอิญหอยหยัง มันจะเป็นลายๆด้วยจ้ะ มัน มันเลยบ่แม่นหอยกะพีนี่มันจะเป็นลายๆพี่น้อง
เอาเออ
พี่น้องเอิญหอยหยัง
กินได้อยู่ดอกเนาะน้องเนาะ
กินได้ หนึ่งเนาะหนึ่งแซ่บบ่
จักแล้ว
ต้องลองเนาะ
ลองเบิ่ง
แต่ว่าพระ
โอ้เอาเอาลวกกินกับแก้วก็สิได้เด้เนาะน้องเนาะ
แม่หนึ่งน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะนะหน่วยใหญ่ๆป้าพี่ไอ้ไปกำเลย
หลายครับพี่น้อง เอาขึ้นมาพี่น้องมึงดู
เดี๋ยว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  เอาหอยจูบก็มี
ป๊า ดพูดนะพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
ป๊าด
ได้มืดได้ไหนนี่
พี่น้อง มาเบิ่งดูครับข้าวเดียว ยกไอ้โอ้ยเบื่อพี่น้องมาไปกินครับอันนี้นะ
มีทั้งหอยจูบ ป้า
พี่น้องมาเอาไปกินเด้อครับเอา
เออมีตัวน้อยใหญ่
สาวก้อยบ้านนี้เขากะคำแล้วพี่น้อง
จ้าบัดนี้ก้อยก็สิได้เมื่อเนาะจ้ะมันค้ำนะที่จริงก็ยังคักอยู่
สาวก้อยยิ้มมุยมุย
มือใหม่ค่อยมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เอาจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าไปพอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยให้คลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ก้อยบ่มีมือพี่น้องมันหนัก
หมานครับพี่น้องมาปอด คักกันนะครับสวัสดีครับ